คนไข้ทั่วไปเอาเป็นว่าไม่ค่อยรู้ตัวละกันว่าตัวเองเป็นสิวผด คิดว่าตัวเองเป็นสิวฮอร์โมน เป็นสิวแบคทีเรียทั่วไป พอเหมือนรักษาทายามาเองมันก็เลยไม่หาย บางคนถึงขั้นแบบไปซื้อไม้กดสิวมากดเองก็มีนะ กดสิวเองจนมันเป็นรอยแบบหน้าถลอกเต็มหน้าเลยนะคะ บางคนกดแล้วกดไม่หมดมันก็อักเสบใช่ป่ะ กลายเป็นพอมาหาหมอมีทั้งรอยแดงรอยดำเต็มหน้าไปหมดเลย ซึ่งรอยที่เกิดจากสิวมารักษายากมาก คนไข้มันใช้เวลานานมากนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่ามันต้องทำเลเซอร์ร่วมด้วย สิวผดไม่ได้เกิดจากผิวสกปรกแต่เกิดจากผิวเสียสมดุลในการใช้ชีวิตของเราเอง วันนี้นะคะ หมอตาลนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังจากคลินิกผิวหนังลลิษาค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดคุยนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิวผดค่ะ เกิดขึ้นได้ยังไง ตรวจเจอยังไง รักษายังไง วันนี้เราไปฟังวิธีกันค่ะ สิวผดคืออะไรนะคะ จริงๆสิวผดอ่ะมันก็คือสิวประเภทหนึ่งนั่นเอง แต่คุยอย่างนี้ก่อน ถ้าเป็นสิวทั่วไป จริงๆแล้วตัวก่อเชื้อของสิวทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า P. acne แต่ว่าสิวผดเนี่ยมันเป็นสิวที่เกิดจากเชื้อรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิวผดก็จะมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าสิวเชื้อรา ซึ่งอาการของสิวโดยทั่วไปแยกยากนะ หมอว่าสิวผดเป็นได้หลายอย่าง แต่โดยทั่วไปที่เราอาจจะมองเห็นได้ โดยที่ยังไม่ต้องตรวจเชื้อเนี่ย มันจะเป็นสิวลักษณะเป็นแบบเหมือนตุ่มใสๆ คือสิวทั่วไปถ้าเป็นสิวแบคทีเรียเนี่ย มันจะเป็นสิวที่เป็นสิวอุดตันหัวดำหรือเป็นสิวอักเสบหัวแดง แต่สิวผดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเม็ดใสๆเล็กๆๆๆชอบขึ้นบริเวณหน้าผาก ไม่มีหัวสิวชัดเจนอะแล้วก็จะมีอาการคันร่วมด้วย คือจริงๆมันมีอยู่แล้วบนหน้าเรา แต่แค่ว่าเราอาจจะเห็นชัดขึ้นมา หรือมีอาการคันชัดขึ้นมาเวลาที่อยู่ในอากาศร้อนๆ หรือเวลาเราเหงื่อออกเวลาออกกำลังกาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นสิวที่เจอบ่อยในน้องผู้ชาย ส่วนน้องผู้หญิงจะเป็นสิวผดน้อยกว่าน้องผู้ชาย แต่เป็นได้ไหมเป็นได้เหมือนกัน ในผู้หญิงที่ออกกำลังกายหรือมีฮอร์โมนเพศชายค่อนข้างเยอะ หรือการใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่าง อันนี้ต้องบอกก่อน คือในบางผลิตภัณฑ์เนี่ยจะผสมพวกสเตียรอยด์อยู่ อาจจะในปริมาณไม่เยอะ แต่ว่าหน้าบางคนเนี่ยการใช้ครีมที่มีสเตียรอยด์ผสมมันไปกระตุ้นทำให้เชื้อราเจริญเติบโตได้ดีบนหน้า แล้วมันก็เลยเกิดเป็นสิวเชื้อราหรือสิวผดขึ้นมาได้ค่ะ แต่มันก็มีสิวผดอีกหลายประเภท หมายถึงว่าสิวผดในบางคนมันก็จะเหมือนลักษณะเหมือนสิวแบคทีเรียเหมือนกัน แยกไม่ได้เลย เราจะต้องแยกโดยการตรวจเชื้อเท่านั้น พอเป็นสิวผดแล้วอย่างที่หมอบอกไปมันเป็นสิวที่เกิดจากเชื้อราใช่ไหมคะ มันก็จำเป็นที่จะต้องได้ยากินยาทาที่ใช้ในการรักษาเชื้อรา ซึ่งเป็นยากลุ่มที่ต่างจากสิวที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียทั่วไป สรุปคนไข้ทั่วไปเอาเป็นว่าไม่ค่อยรู้ตัวละกันว่าตัวเองเป็นสิวผด คิดว่าตัวเองเป็นสิวฮอร์โมน เป็นสิวแบคทีเรียทั่วไป พอเหมือนรักษาทายามาเองมันก็เลยไม่หาย หมอถึงบอกไงคะว่าสิวมันไม่ใช่เรื่องสิวๆนะ คนไข้ส่วนใหญ่จะลองไปรักษาเองก่อนที่จะมาหาหมอเนาะ ไปซื้อยากินยาทาหรือบางคนถึงขั้นแบบไปซื้อไม้กดสิวมากดเองก็มีนะ ในบางรายคือกดสิวเองจนมันเป็นรอยแบบอุ้ยบางคนเป็นรอยถลอกอะหน้าถลอกเต็มหน้าเลยนะคะ บางคนกดแล้วกดไม่หมดมันก็อักเสบใช่ป่ะ กลายเป็นพอมาหาหมออะมีทั้งรอยแดงรอยดำเต็มหน้าไปหมดเลย นอกจากที่หมอต้องให้ยาฆ่าเชื้อสิว กินทาแล้วเนี่ยหมอยังต้องแบบว่ารักษารอยอีกอะซึ่งรอยที่เกิดจากสิวอะมันรักษายากมากคนไข้มันใช้เวลานานมากนะคะแล้วก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่ามันต้องทำเลเซอร์ร่วมด้วยนะคะก็คือ V-beam นั่นเอง ที่คลินิกผิวหนังลลิษาของเราอะคนไข้ทุกคนที่เข้ามาค่ะตรวจเชื้อสิวฟรีหมดเลยในครั้งแรกทุกคนเพราะว่าอย่างที่หมอบอกไปว่ามันไม่ได้แยกกันได้ง่ายๆนะสิวผดเชื้อรากับสิวแบคทีเรียเนี่ยเพราะบางคนไม่รู้มาก่อนหรือว่าอาการไม่เหมือนสิวผดอะแต่ก็มีหลายเคสมากที่ตรวจแล้วมันเจอเชื้อราซึ่งมันก็ต้องรักษาแบบสิวผดต่อไปนะคะคนไข้ถึงจะหายการตรวจมันก็ไม่ใช่ว่าตรวจได้ง่ายๆนะคนไข้หมายถึงว่าการสะกิดสิวไปย้อมบนสไลด์อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ยากแต่ที่ยากคือมันจะต้องดูออกเนาะหมายถึงว่าผู้ที่ดูเชื้อต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเฉพาะทางเนาะซึ่งของหมอก็จะมีแบบคุณหมอดูเชื้อให้เองทุกเคสถ้าเจอหมอให้คนไข้ดูด้วยเขาจะได้เชื่อว่าแบบเฮ้ยมันมีเชื้อแบบนี้จริงคนไข้จะได้แบบเชื่อมั่นในการรักษาและตั้งใจกินยาทายาด้วยมันจะได้หายไวขึ้นอีกคือแล้วหมอไม่ได้ให้ยาฆ่าเชื้อราทุกเคสด้วยคือถ้ามันมีเชื้อเราถึงจะให้ยานะคะเพราะหมอก็ไม่ได้อยากให้ยาที่ไม่จำเป็นกับคนไข้ที่ไม่มีเชื้อโดยทั่วไปมันก็จะมีบางคนที่มาแล้วเป็นเยอะมากหมายถึงว่าเป็นสิวผดค่อนข้างเยอะมากนะคะแต่คนไข้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเราจะต้องซักประวัติคนไข้บางทีน้องผู้ชายหลายๆคนที่เป็นสิวผดอ่ะเขาจะกินพวกเหมือนเวย์โปรตีนเพื่อแบบสร้างกล้ามเนื้ออะไรใดๆพวกนี้มันก็กระตุ้นสิวผดได้เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันหมอก็จะให้คนไข้แบบถ้าไม่จำเป็นต้องหยุดกินก่อนเพราะว่ามันกระตุ้นไงบางคนก็คือเป็นเยอะขนาดที่อาจจะต้องใช้เลเซอร์ช่วยนะเปิดหัวสิวหรือว่ายิงเลเซอร์ฆ่าเชื้อสิวลดรอยสิวร่วมด้วย ถ้ามาหาเรานะแล้วก็กินยาตามที่หมอให้นะคือ1สัปดาห์เห็นแน่นอนว่าดีขึ้นบางคนแบบหมอว่าดีขึ้นแบบเกือบหายเลยก็มีนะถ้าไม่ได้เป็นเยอะมากนะคะหรือในบางคนที่แบบเฮ้ยใช้เลเซอร์ช่วยด้วยตั้งแต่ครั้งแรกก็จะเห็นผลมากหลังจากนั้นที่อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาต่อก็จะเป็นพวกรอยหมอว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยอย่างน้อยก็ประมาณ1เดือนรอยมันถึงจะจางจนแบบเกินแบบ 70-80% นะคะโดยใช้เลเซอร์ช่วย ก็อาจจะต้องดูแลเรื่องความสะอาดผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับลักษณะผิวถ้าเราเป็นคนผิวมันเราก็ต้องไม่ใช้อะไรที่มันอุดตันรูขุมขนพวกเครื่องสำอางบางอย่างรองพื้นไหมคะ cushion BB CC คอนซีลเลอร์ใดๆก็อาจจะต้องพยายามเลี่ยงรวมถึงการใช้ครีมที่เหนียวหรือเหนอะเกินไปสำหรับคนผิวมันหมอว่าก็ควรจะหลีกเลี่ยงรวมถึงการนอนหลับพักผ่อนการกินอาหารที่มีประโยชน์พวกนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวได้น้อยลงค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าสิวผดจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเพราะจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็การดูแลสุขภาพผิวที่ถูกต้องนะคะถ้าใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องสิวผดนะคะก็คอมเมนต์ถามทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Laliza Clinic ด้วยนะคะ บาย